สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอคลิป เห็ดโคน เห็ดปลวก เห็ดป่าที่น่าเพาะค่ะ เห็ดโคนเป็นเห็ดที่ได้รับความนิยมในการบริโภคมาก มีราคาสูงกว่าเห็ดชนิดอื่นๆ จึงมีผู้สนใจทดลองหาวิธีเพาะเลี้ยงดอกเห็ดโคน และสามารถเพาะเลี้ยงได้ แต่จะต้องอาศัยปลวก เพราะเห็ดโคนจะเจริญเติบโตได้ ถ้ามีจาวปลวกเป็นอาหาร ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องครูจารุณีด้วยนะคะ เห็ดโคนเป็นเห็ดที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับปลวก โดยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน เห็ดโคนจะเจริญเติบโตออกจากรังปลวก หรือจากจาวปลวก ถ้าพบเห็ดโคนเจริญเติบโตในบริเวณใดก็ตาม เมื่อขุดลึกลงไปในดิน จะพบรากของเห็ดโคนเจริญมาจากรังเลี้ยงตัวอ่อนหรือที่เรียกว่าจาวปลวก หรือสวนเห็ด เมื่อเห็ดโคนเจริญเติบโตเต็มที่ก็จะสร้างสปอร์บริเวณครีบดอก และในขณะที่ดอกเห็ดบาน จะปล่อยสปอร์ที่แก่หลุดออกจากดอก ซึ่งจะถูกลมพาพัดไปในบริเวณที่อันเหมาะสม บริเวณที่มีอินทรีย์วัตถุมากๆ จะมีกลิ่นดึงดูดปลวก และปลวกก็จะไปกินอินทรีย์วัตถุที่เป็นอาหาร พร้อมกับคาบบางส่วนเข้าไปในรังปลวก เพื่อเก็บเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงตัวอ่อน การสร้างรังปลวกจะเริ่มที่ผิวดินก่อน สปอร์ของเห็ดโคนจะเข้าไปในรังปลวกพร้อมกับเจริญเติบโตเป็นเส้นใยอยู่ในรังเลี้ยงตัวอ่อน จากนั้นเส้นใยของเห็ดโคนก็จะพัฒนาเป็นตุ่มเล็กๆ และจะกระจายอยู่บริเวณสวนเห็ด ซึ่งอยู่ในรังเลี้ยงตัวอ่อนที่เรียกว่าจาวปลวก ถ้าสภาวะแวดล้อมและอุณหภูมิ และความชื้นเหมาะสม ตุ่มดอกจะค่อยๆพัฒนาและเจริญเป็นดอกเห็ดโคนต่อไป สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็ดโคน บริเวณรังปลวกที่มีเห็ดโคนขึ้นจะมีความชื้นสูงมาก อุณหภูมิภายในรังปลวกประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมินอกรังปลวก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีสภาพความเป็นกรดด่างประมาณ ห้าถึงห้าจุดหก มีความชื้นสัมผัสในบรรยากาศ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ การเพาะเลี้ยงเห็ดโคนในพื้นที่ที่จะประสบความสำเร็จจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีปลวก หากไม่มีปลวกจะต้องเพาะเลี้ยงปลวกโดยการนำ แมลงเม่าที่เป็นคู่ตัวผู้และตัวเมียประมาณ ยี่สิบ คู่มาปล่อย ให้หากินตามธรรมชาติ รอจนอายุ สอง ปีให้ปลวกเพิ่มปริมาณประชากรมาก ถึงจะสามารถเลี้ยงเพาะเลี้ยงเห็ดโคนได้ คุณค่าทางอาหารของเห็ดโคน เห็ดโคน หนึ่งร้อย กรัม มีน้ำ เก้าสิบสาม กรัม โปรตีน สองจุดเก้า กรัม ไขมัน ศูนย์จุดสอง กรัม คาร์โบไฮเดรต สาม กรัม เส้นใย ศูนย์จุดหก กรัม เถ้า ศูนย์จุดหก กรัม แคลเซียม แปด มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส หกจุดหก มิลลิกรัม และมีเหล็ก หนึ่งจุดสาม มิลลิกรัม เห็ดโคนมีประโยชน์และสรรพคุณทางยาดังนี้ ช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยบรรเทาอาการไอเรื้อรัง แก้เจ็บคอ ช่วยละลายและขับเสมหะ ช่วยให้การทำงานของระบบย่อยอาหารมีประสิทธิภาพ สามารถย่อยอาหารได้ดี ส่งผลให้ร่างกาย สามารถนำสารอาหารมาใช้ง่าย ป้องกันโรคท้องผูกและรักษาโรคริดสีดวงทวาร มีวิตามินซีสูง ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ที่สึกหรอในร่างกาย ให้กลับมามีร่างกายแข็งแรง ช่วยรักษาแผลเป็นหรือแผลต่างๆ แก้อาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้และอาเจียน มีวิตามิน บี หนึ่ง หรือไทอาซิน มีประโยชน์ในระบบประสาท บำรุงสมอง ทำให้ความจำดีขึ้น ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อหัวและหัวใจให้ทำงานเป็นปกติ เป็นแหล่งวิตามิน บี สอง หรือไรโบฟลาวิน เป็นวิตามินที่ร่างกายควรได้รับสม่ำเสมอ เสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายและมีประโยชน์ต่อระบบสืบพันธุ์ ช่วยยับยั้งเชื้อโรคบางชนิดได้ เห็ดโคนถูกนำมาทดลองในทางเภสัชวิทยาพบว่าน้ำสกัดจากเห็ดโคนสามารถช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อโรคไทฟอยด์หรือไข้รากสาดน้อยได้ เป็นอาหารที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงและเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี ปราศจากไขมัน มีน้ำตาลและเกลือแร่ค่อนข้างต่ำ มีเส้นใยอาหารสูง เหมาะสำหรับผู้ดูแลสุขภาพ และลดน้ำหนัก เห็ดโคนเป็นเห็ดที่ถือว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีรสชาติอร่อย มีสรรพคุณทางยา และยังเป็นอาหารที่มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเห็ดที่หายากมีราคาสูง และยังเป็นที่นิยมบริโภคอย่างมาก จึงมีการค้นคว้าหาวิธีเพาะเห็ดโคนและเพาะได้สำเร็จตามวิธีที่หลากหลาย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ